ตัวนี้ รสสตรอเบอรี่แล้วก็ใครที่แบบชงแล้วแล้วแบบเอ้ยมันไม่ละลายสักทีมันคือเนื้อสตรอเบอรี่นะทุกคน มันไม่ใช่ว่าไม่ละลายนะคะ หลายคนพิมพ์มาถามว่าทำไมมันละลายยากมันคือเนื้อสตรอเบอรี่กรุบๆมันจะอร่อยมาก
มันคือเนื้อสตรอเบอรี่กรุบกรุบ
มียี่สิบกระปุกสุดท้ายแล้ว
you know you know เนื้อสตรอเบอรี่กรุบกรุบ อ่าอันนี้ใหญ่มาก เอาไว้ใส่นอนได้
เสื้อที่พี่กี้ใส่มีขายไหมคะอยู่ในตะกร้าที่สองเลยค่ะ ตะกร้าที่สามเลยค่ะนี่ค่ะตัวนี้เสื้อ ค้าลายค้าแบบคะ ค้าลายค้าแบบแต่ไม่ค้ากลิ่นนะคะกลิ่นก็จะมีอยู่กลิ่นเดียวค่ะใช้น้ำหอมกลิ่นเดียวกัน
เพิ่งเพิ่งมาฉีดเมื่อกี้
เอาค้ากลิ่นด้วยเพราะก่อนหน้านี้ใช้ใช้อีกกลิ่นหนึ่ง
คล้ากลิ่น
ค้ากลิ่น
เนี่ยเป็นคน เนี่ยมันต้อง
ไฟเบอร์ดีมากๆเลยไว้จะสั่งเพิ่มนะคะขอบคุณค่ะตัวไฟเบอร์เอ่อตัวส้มยูสุใช่ปะ
อะไรเหรออะไรเหรอ
ในตะกร้าหน้าโปรไฟล์มีนะคะสำหรับตัวไฟเบอร์นะคะกดเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยค่ะ ราคาพิเศษราคาน่ารัก หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ คุณคุณสลามฟู้ดค่ะหน้าโปรไฟล์พี่กี้ได้เลยค่ะ ลายสีฟ้านะคะพี่ <laughs> รบกวนโน้ตมายาวๆใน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 ช่องที่แบบช่องสั่งซื้อนะโน้ตมาแบบยาวๆเอียดๆเลยว่าแบบว่าต้องการอะไรบ้างสีไหนหรือว่าอยากได้ลายเซ็นพิมพ์มานะคะ อ่ะ ที่หนูแยกไว้ที่เป็นลายเซ็นไปไหนแล้วอะ
ยังไงอะ ยังไงหรอ เอาลายเซ็นเก็บไว้ก่อนเพราะว่า
หนูแยกเอาไว้อะ
พี่กี้ต้อง อะไรหรอ มันใส่มาแล้วอ่ะ
ขอดูเปึงนั้นหน่อย
เขาเขียนตรงเขาเขียนตรงไหนอะ
เขาจะเขียนมาข้างล่างยาวๆ